สวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูไทก็มากับเมนูเร่งรีบนะคะ ในวันหยุดที่ห้างไม่เปิดแต่ลูกชายดันอยากกินพิซซ่านะคะ สาวภูไทก็จำเป็นต้องทำเองนะคะ ส่วนตัวแป้งนะคะ สาวภูไทใช้เป็นสูตรแป้งขนมปังโดยทั่วไปนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำเลยนะคะ หรือใครสะดวกซื้อก็ซื้อมานะคะ ส่วนตัวซอสที่ทาพิซซ่านะคะ สาวภูไทใช้เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มาผัดนะคะ ใส่แค่น้ำจิ้มไก่กับผงปรุงรสนิดนึงค่ะ พอให้เขามีรสนัวๆนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งพิซซ่าของเราลงไปในถาดเลย แล้วก็ตามด้วยซอสของเรานะคะ ทาซอสลงไปเลยค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ปรุงรสตามที่เราต้องการ แล้วก็ใส่ของที่เหลือๆในตู้เย็นละค่ะ ใส่ไปเลย บ้านนี้ชอบใส่สับปะรดนะคะ ส่วนใครชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปเลย เป็นสาวภูไทก็ใส่สับปะรดแล้วก็เป็นแฮมนะคะ แล้วก็ฮอทดอก ลูกชายอยากกินฮอทดอก ส่วนแฟนอยากกินแฮมนะคะเราก็เลยแบ่งสัดส่วนกัน ส่วนชีสนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ชีสโมสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่เป็นชีสธรรมดาก็ได้ค่ะ อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วก็ซอสที่เหลือๆสาวภูไทก็เอามาโรยหน้านะคะ หน้าตาน่าทานแล้วค่ะ แล้วก็พักให้พิซซ่าของเราขึ้นฟูแป๊บหนึ่งค่ะ พักประมาณ 15 นาทีแล้วก็เอาไปอบนะคะ สาวภูไททำการอบประมาณ 25 นาทีนะคะ อุณหภูมิประมาณ 150 องศานะคะ เตาอบของสาวภูไทเป็นเตาอบเล็กนะคะ อยากจะบอกว่าถึงเป็นสูตรโฮมเมดบ้านๆนะคะ แต่แป้งขนมปังนุ่มมากๆเลยค่ะ ด้านล่างก็มีการกรอบนิดนึงนะคะ อยากจะบอกว่าเราทำกินเองก็อร่อยไม่แพ้ซื้อเขามาเลยค่ะ มาทานพิซซ่าอร่อยๆกับพวกเรานะคะ ส่วนใครที่อยากจะลองทำพิซซ่าเหมือนสาวภูไทนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าสาวภูไททำคลิปแล้ว สาวภูไทจะชั่งวัตถุดิบให้ทุกคนดูเนาะ สาวภูไทขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สาวภูไทขอพรให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ